สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Chevrolet Optra นะครับ ตัวนี้เป็นแวนเลยนะครับ มาด้วยอาการกุญแจรีโมทใช้ไม่ได้นะครับ มีอาการร้องดังตลอดเวลานะครับ แต่รถยังสตาร์ทติดอยู่นะครับ ระบบไมโครชิปทำงานนะครับ แต่ระบบรีโมทไม่ทำงานมาทำการลงโปรแกรมรีโมทใหม่นะครับ ได้เป็นลักษณะรีโมทแบบนี้พับได้นะฮะ ใช้งานสะดวกแบบนี้เลยนะครับ พร้อมกับลงชิปใหม่ให้ด้วยนะฮะ ทดสอบล็อกฮะ ติดตั้งกับเราเรากัดดอกให้ฟรีนะฮะ นี่ครับ กดล็อกได้ กดคลายล็อกได้นะครับ โอเคนะฮะ ต่อมาก็เช็คในส่วนของการสตาร์ทนะครับ ว่าชิปทำงานถูกต้องไหมเราติดนะครับ ก็แสดงว่าลงชิปเรียบร้อยนะครับ นี่ฮะ ของเดิมมีมาเป็นดอกแบบนี้นะฮะ แบบนี้เลยนะครับ ก็สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับ ที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่นะฮะ หรือมีญาติพี่น้องใช้รถรุ่นนี้อยู่นะฮะ เจอปัญหาแบบนี้ สอบถามเพิ่มเติมได้ในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ หรือโทรได้ที่เบอร์ 0812811259 ครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ